สวัสดีครับอยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาครับ ฝนตกครับเมื่อวาน ลื่นนิดๆวัยรุ่น ยางหมดกันแล้วครับผม ว่าจะใส่อะไรบ้างครับเข้าสู่ฤดูกาลหน้าฝนแล้ว สระนี้นี่ ถือว่า เยี่ยมเลยครับบ่ออยู่ กลางอำเภอประโคนชัยเลยนะครับ ได้ราคาครับ <laughs> วาซานแต่เราวิ่งปากบ่อครับนี่เทตรงนั้น ตรงคันม่วงม่วงจอดนั่นแหละเทตรงนั้นแหละ ก็เขาก็เหมาดินหมดสระนี้แล้วครับ ไม่ได้เอาดินออกขายข้างนอกครับ วิ่งกันอยู่สี่คันครับ ขนขี้ตมนะพี่น้องนะ ดากชีเตกว่าบักวิด มันก็ยังลื่นๆนิดหน่อยครับแดดยังไม่ออกเลยไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่าถ้ามาอีกก็คงต้องพึ่งเครื่องไอ้ พึ่ง เครื่องสูบน้ำแล้วนะ ลื่นครับดินเหนียว ต้องอาศัยว่าเอาหน้าดินตัวเนี้ยที่ผมจะดันไปเนี่ย เนี่ยหน้าดินตัวเนี้ยเอาไปปูปูบางๆครับ กันลื่นแค่นั้นเองแต่ก็ขึ้นสบายครับ ไม่ได้ลื่นอะไรมากมาย วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนซีลกระบอกตัวปุ้งกี่ครับช่างศูนย์จะมาเปลี่ยนให้ พี่ตมนี่จะไปใส่ไหนหมดแบบนี้ พี่ตมเยอะครับ รถคันนี้รอบช้าครับมันจะลื่นหน่อย ได้อยู่เกียร์หนึ่ง ขับโดยจานโอดัมซิ่งครับกันชนก็เสร็จแล้วจะเข้าหนึ่งขวบแล้วนะคันนี้นะ สี่คันนี้สบายสบายครับผมพอดีครับวนกันพอดี เดี๋ยวเราพาไปดูครับ ขุดสระเก่าครับผม โอ้ ปากนกแก้วไม่คาบเฮ้ยปากนกแก้วเฮ้ย เดี๋ยวไปบอกก่อน วิ่งขี้ตมครับปากนกแก้วไม่คาบแบบนี้นี่ ไม่ได้นะพี่น้องนะ พ่อพ่อ ลุง ถ้าถ้ามันเยอะอะมาแซะตรงตรงท้ายออกอะให้มันหนีบ ไปเดี๋ยวมาดูครับเนี่ยครับ บ่อของเราก็ไม่ชันมากครับ ดึงรถลงไปเลยครับเพราะว่าดินแข็งข้างล่างเพราะว่าต้องมิกดินผสมโคลนตัวนี้ไปเลย ฝนตกเมื่อวานดีนะทำหลุมไว้ตรงเนี้ย ยังวิ่งได้ครับยังวิ่งได้ เดี๋ยวเราเปิดโคลนนี้ออกหมดก็จะมาล้วงตรงนี้แหละล้วงจากตรงนี้แหละ ไล่ไปนู่น โอ้ นี่ครับดันหน้าดินมาปูแบบนี้มันมันไม่ลื่นหรอกครับ ถ้าดินเหนียวเนี่ยล้อล้นๆคันนี้ถือว่ามีดอกยางอยู่ของผมหมดแล้ว สองคันสีชมพูกับสีขาวดอกยางหมด คันสีชมพูนี่เครื่องจัดครับรอบจัด ก็จะวิ่งเกียร์เกียร์สองขึ้นได้อยู่ ไหนสุดยังเนี่ย ดินแข็งยาง สุดโคลนแล้วครับดินแข็งแล้ว มิกไปครับมิกไป เดี๋ยวจะดึง มันดึงได้อยู่ครับดินตัวนี้ แต่กลัวฝนนะครับ มีปลาไหลบ่เมื่อวานนี่ได้ปลาไหลนี่ สองตัวโลสองตัวโลครับโอ้ มีแต่ตัวพนันนี่พี่น้อง ยาวด้วย แค่ไม่กล้าจับเลย ถือว่ายังแห้งกริบอยู่ครับ เจ้า พี ซี ร้อยสามสิบเราแต่เมื่อกี้หลวมหน่อยครับ เดี๋ยวว่างๆค่อยทำ เซ็ตช่วงล่างสักหน่อย ใส่ใบแท็กใส่อะไรให้มันดีแล้วก็ ไป เริ่มแดดเริ่มออกแล้วครับเริ่มแห้งแล้ว สบายแล้วทีนี้ สระตัวนี้ผมยัง คิดว่าจะถากลงนะ ถากลงไว้รอยเล็บ เดี๋ยวให้ป๋าเขาแสดงก่อนครับเดี๋ยวเรา เรามีเวลาอีกเยอะครับ ช่วงสายๆเราค่อยบรรเลง ไป แข็งแล้วสบายแล้วอย่าตกอีกเด้อวะนะ ฝนตกมาอีกเนี่ย ช่วยเลย วิ่งกันอยู่สี่คัน สบายสบายพี่น้อง เหลือเยอะครับวิ่งกันอยู่สี่คันนี่รถไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยแย่งงานกัน วิ่งคนละวันละสามสิบสี่สิบ สบายครับ ไปในหมู่บ้านสามสิบได้อยู่ครับ ถ้าวิ่งไม่ไกล ส่วนมากก็เพิ่งเจองานไกลเพิ่งเจองานไกลแค่งานเดียวครับ เป็นหินครับ เพชรบัตรทะเล เริ่มได้ที่ครับ ถ้าเจาะถ้าเจาะนี่ลึกแล้วทำ slope ไปนี่เนี่ย ผมว่า หายห่วงเลยนะ ฝนมาน้ำก็จะอยู่ข้าง จะเล่นแนวข้างให้มันได้ลึกกว่ามากมากเลยครับ หม้อใหญ่หม้อใหญ่ จะจกข้างให้ได้ลึกก่อน แล้วตรงกลางก็ถ้าข้างลึกก็น้ำมันก็ลงข้างเนาะกลางเราก็ยืนกินไส้อย่างเดียวครับผม สบายสบาย สไตล์โกครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ